ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคย ผม เพียวฟอร์ด หรือเซลเพียวพิชัยกุลแก้วครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ รถรุ่น XLT คันนี้ สีแบบแดงปัดสดใสเลยครับว่าเราทำอะไรกันบ้างกับรถตัวนี้ แต่งยังไงกันบ้างดูนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าชุดแต่งแบบ F150 คันนี้นะครับ เรามาพิเศษมากๆเริ่มต้นที่จุด ให้ดีที่สุดของรถเลยครับ เริ่มต้นด้วยคือกระจังหน้า Raptor แต่ปรับเปลี่ยนโลโก้เป็น two-tone สีดำแดง พร้อมไฟหน้า LED 3 จุดใหญ่เต็ม ในตัวนี้ครับ 2 เรามาในจุดของไฟหน้าแล้วกันครับ เป็นไฟแบบใบพัดของมาแตง แต่ตัวนี้เราเพิ่มความ เป็นพรีเมียมขึ้นอีกก็คือ ใส่ใบพัด3ขีดพร้อม daylight ให้ในการวิ่งนะครับ แล้วก็จุดที่3กันชนหน้า เราทำให้งานมันขึ้นพรีเมียมขึ้นอีก ด้วยการใส่ไฟตัวชีเข้าไป ในของชุด F150 พอนี้พอครับเราต้องใหญ่ขึ้นอีก เพื่อเพิ่มสกู๊ปเต็มบาน ใน two-tone ของดำแดง เขาเรียกว่าสกู๊ปและเต็มครับ ตัวนี้ครับ เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับรถ และจุดต่อไป ตัวนี้ก็คือเป็นซุ้มล้อเฉพาะของชุด F150 ก็คือ ซุ้มล้อ แบบหลุมไม่ใช้เรียบนะครับ เพิ่มความดุดันความหล่อให้กับล้อแม็ก ลายก้าน 5 ก้าน พร้อมยางแฮนคุก 265/70/R16 ครับ ทำไมต้องใส่ยางตัวนี้ครับ เพื่อให้ความนุ่มนวลความกระชับไม่กระด้างเกินไป ถ้าใส่ไข่คนนี้ก็มีข้อเสียนะครับในเรื่องของการ เพิ่มน้ำหนักให้กับรถน้ำมันสิ้นเปลืองอะไรเพิ่มเข้าไป เราถึงใส่ให้แมทช์ กับในชุดแต่งตัวนี้แค่พอสวย ไม่พอ เรายังเพิ่มความสุดดันด้วยการใส่ชุดครอบแก้ม จากสีโครเมียมเป็นสีดำเงา เพิ่มไปจุดนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ แล้วก็ใส่คิ้วกันสาดหนึ่งจุด พร้อมราวหลังคาแบบสไตล์ wildtrak ก็คือสี โครเมียม พร้อมเพิ่ม sport bar เข้ามาครับตัวนี้ เป็น sport bar ก็คืออันนี้แต่งสไตล์ F150 ท้าย wildtrak ครับผม จากนั้นไม่พอครับเรามาถึงจุดฝาท้าย ฝาท้ายเราก็ใส่ในของดาบท้ายเข้าไปเป็นเบ้ารอง เพื่อให้มันดู match ดูสวยดูมีมิติขึ้นมามิติหนึ่ง แต่กันชนหลังเรายังคงแบบของเดิมไว้ เพื่อให้ดูว่าเป็น wildtrak ผสมกับ F150 แล้วก็มาในชุดของตัวครอบไฟท้ายนะครับ เราก็ใส่ชุดครอบเข้าไปเป็นโลโก้ของ Ranger เอกลักษณ์ทั้งรวมทั้งหมดนี้นะครับเราก็เพิ่มสติกเกอร์ ให้กับลูกค้าในชื่อแบบของลูกค้าที่ต้องการเพิ่มมานะครับ แล้วเรามาชมบรรยากาศรอบๆรถนะครับ ดูว่าสภาพรถเป็นไงบ้างครับ ดูรอบรถนะครับพี่ ครับผมสำหรับเราวันนี้เราก็มาชมอีกหนึ่งอย่าง ภายในของ XLT ตัวนี้สวยขนาดไหน เรามาชมภายในรถนะครับ ภายในตัวนี้นะครับ เราปูด้วย พรมปูพื้นของ Ford ที่เป็นพรมแท้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้เขียนว่า Ford Performance ไม่พอนะครับ เราเพิ่มกันรอยโครเมียมเข้าไปเขียนว่า Use for Ranger เพื่อให้ดูสวยงามเป็นมิตินะครับ เพิ่มทั้ง 4 ประตูเลยนะครับ ในตัวนี้เราเพิ่มเข้าไปครับ เพราะว่าทางเราใส่ใจละเอียดทุกด้านครับ สุดท้ายนะครับ เราฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ หรือกดติดตามนะครับ เราจะลงข่าวสารดีๆ อัปเดตรูปรถใหม่ๆ การแต่งแนวใหม่แม้กระทั่งรถที่มาใหม่ของฟอร์ดเรานะครับ เบอร์ที่ติดต่อได้ตรงกับผมก็คือ 0895853555 ตัวนี้ติดต่อเพียวได้ตรงครับ หรือที่เพจนะครับ ฟอร์ดออนไลน์โปรโมชั่น by เพียวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ